สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับน้ำใบ,บอินทรีนะครับวันนี้มาส่งมอบความสุขคันที่255นะครับกับเพื่อนสมาชิกของเรานะคุณจัมพันธ์นะฮะวันนี้มากับน,น้องวอมน้องวอมนี่เอสซใหม่ๆเลยนะส่วนรร้อนๆ <c oughs> เป็นที่ปรึกษาการขายล่าสุดน,นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูกอ่าอยู่ที่สนามทีร่ราทุกประเทีนะฮะทุกประเทศนะฮะลิ้นรัวไป่อยตื่นเต้นตื่นเต้นเอออยู่ตรงลำลูกกานะฮะ พเพื่อนสมาชิกค,คุณจำพันอยู่ข้างในแต่พี่ม่เลยบอกให้มาส่งมอบความสุขที่นี่น้แม่ก็เลยมาพอดีบ้านน้แไปอยู่ในซอยใกล้ๆแต่ทำงานที่ฟาร์มมิเอกหัวลำโพงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรถกันก่อน<ช>นะครับว,ว่า,เ,าเป็นรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนแล้วก็แต่งอะไรไปบ้างนะคะอันนี้เป็นมิวเอกสามพันสี่คูนสองนะฮะอัลติเมทสีขาวมุกนะฮะอันนี้ใส่ชุดของฟรีฟอร์มนะฮะของคุณยุ้ยนะฮะ 19ชิ้นจัดเต็มนะฮะเริ่มตั้งแต่มีตัวหนังสือนะฮะตรงฝากระโปรงแล้วก็สเกิดหน้า,าน้องบอลช่วยโค้ดใกล้ๆวันนี้อม่ท่านนะน้องบอลน,นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ถือกล้องให้นะครับหลายหลายรอบเลยไปนู้นเลยเแล้วก็คิ้วนะฮะคิ้วมาไม่มีนะอันนี้ของฟรีฟอร์มนะครับคิ้วแล้วก็กลับข้างกลับข้างนะฮะ อันนี้คิวนะครับอันนี้คิวข้างครบเลย19จีนแล้วก็สเกิตหลังสเกิตหลังอันนี้เป็นท่อเหลี่ยมนะครับอันนี้เป็นท่อเหลี่ยมเป็นท่อเหลี่ยมเช็คเสียงน่อยเช็คเสียงนได้มีเสียงครเช็คท่อเหลี่ยมนะครับแลวอันนี้เป็นนี่ฮะอันนี้จุดให้เปิดไฟลีเลยลูกเปิดไฟลีนะเปิดไฟลีไหเปิดได้เลย อันนี้เป็นคาดเอลรุ่นใหม่นะฮะมีไฟของฟรีฟอร์มนะฮะลิสิ์มีเจ้าเดียวที่มีตอนนี้นะครับนี่ไฟหลีนะฮะเดี๋ยวนะครับนี่ไฟหลีนะครับอ่าไฟหลีนสวยเลย <c oughs> ให้ดูค่าเดียวก่อนนะครับ <c oughs> ใกล้เลย <c oughs> นี่แล้วก็สปอยเลอร์ชุดของฟร <c oughs> <c oughs> ีฟอร์มนะสปอยเลอร์ชุดของฟรีฟอร์มนะสปอยเลอร์หันขโมยมาด้านข้างเลย อันนี้เป็น3,004กูสองอัลติเมทฮะอันนี้ฝนเริ่มลงเม็ดครับอยาอย่าใกล้มากสวยงามเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของรถดีกว่าครับเพื่อนสมาชิกนะฮะสวัสดีครับมากันเยอะขอบคุณครับอันนี้พี่สัมพันธ์นะครับพี่สัมพันธ์ของรถนะฮะไม่ใกล้ให้พอดีให้พอดีเป็นไงรถถูกใจนะครับ ถูกใจดิูกใจครับค่ะอันนี้คือเจอนแปะครั้งแรกเลยใช่ไหมคะใช่ครับเจอครั้งแรกครับพอดีพี่ถือพอดีเปิดไปเจอในไอเดีฟมิลีครับครับก็เลยน่าเชื่อถือเห็นรถออกเยอะดีครับพี่เอฟีจากไหนนะครับอุทัยธานีครับแต่ว่าบ้านพี่อยู่ข้างในของแปดลำลูกาครับอันนั้นอันนั้นเป็นสวนใช่ไหมครับครับผมที่อุทัยใช่ใช่เป็นยังไงบ้างคะนแปะบริการดีไหมคะโอ้ยแนะนดีเยี่ยมเลยครับ รวดเร็วทันใจดีครับรถถูกใจนะถูกใจครับคือเราเราอยากได้ยังไงน้าแป๊จัดให้เลยครับพูดถึงรอรถนานไหมครับไม่นานครับอันนี้เป็น3,000อัลติเมทขาวมุกเลยครับตามใจแถวที่พักอยู่ในกูพักอยู่แถวนี้ใช่ไหมอยู่ลำลูกกาของแปดครับอันนี้ก็คือไม่เคยเจอน้แปะเลยไม่เคยครับเพิ่งเจอครับผมครั้งแรกครับ อันนี้มีเคลือบด้วยนะใช่ไหมครับเป็นเคลือบเซรามิกเคลือบเซรามิกเลยรับปรับการทั้งหมดนะอยู่ในรถแล้วครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันครับครับผมเดี๋ยวจะขับด้วยครับมิวเอฟเฟอร์บรีขับนะครับผมฝากกับเพื่อนๆหน่อยฮะมีอะไรเป็นยังไงก็ถ้าอยากได้รถมิวเอ็กหรืออิอิซครับติดต่อนะแปะทางเดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะใช่ครับน้าแปะ5995159263หรืออินบ็อกซ์ที่เฟซบุ๊กหน้าเพจได้เลยครับ ครับรับประกันครับรวดเร็วครับบริการดีมีดอกไม้บอภัยด้วยมีดอกไม้มอบให้้ลูกคาครัยครับผมครับผมพี่ชื่อเออคุณคุณหลวงทองครับนี่คือชื่อพี่สาวชื่อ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 เจ้าของครับผมชื่อภรรยาชื่อภรรยาค่ะชื่อภรรยา คนที่อยู่ดูไบชื่ออะไรนะครับส่วนเอาคุณเกลียวสองนี่นี่คนที่โทรดีจะขอเงินอันนี้เจ้าของรถเลยครับเจ้าของรถพูดอะไรหน่อยเลจ้าของรถพูดเลยแม่เซลเล่นนะครับเจ้าของรถพูดเลยถูกใจว้าวถูกใจถูกใจค่ะเราแปลบริการดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะครับฝากสวัสดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่พูดหน่อยได้ไหมครับพูดไปเลยสุดเลยสุดไปแน่นเลยถูกใจนะคะถูกใจถูกใจครับถูกใจไหมครับก็พูดถูกใจค่ะถูกใจนะพูดอะไรหน่อยไหมครับพูดไปเลยจะพูดอะไรูดไม่ได้เลยนี่คนนี้ดีกว่าครับพี่สาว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 พี่สัมพันธ์พูดได้พูดได้ตอนแรกเห็นน้องชายอยากได้กับน้องสะพ้ายอยากได้รถแบบตามใจก็รู้สึกว่าเขามาเจอปุ๊บก็ ตามให้ด้วยกันเหมือนกันแต่ว่าบอกได้เลยว่าน้าแปะไม่ผิดหวังแน่นอนแน่นอนเลยร้อเซไม่ผิดหวัง <c oughs> ตามใจทุกอย่างได้ทุกอย่างที่เราอยากได้ท <c oughs> ี่มาจากอูไทยครับล,ลำลูกกาเนี่ยนะคะลำลูกกาลำลูกกาแล้วอูไทยนี่เป็นสวนด้วยใช่ไหมคร<ช>ับเป็นเป็นเป็นบ้านของภรรยาผมอา๋าอภรรยาผูกทุเรียนหลายอย่างครับหลายอย่างหลายอย,ย่างนี่คุณแม่นี่คุณแม่คุณแม่ครับ แม่ยายครับผมนะนะเขมเรียกบ้านเะรียกแม่ยายไหมสวัสดีครับ <c oughs> ถือถือป้ายฟามไปด้วยนะเนี่ย <c oughs> โฆษณาให้หน่อย <c oughs> ยังไงรายนี้ฝากครอ,อ,อบครัวที่สอง้ยห้าสิบห้านะฮะคุณรงทองแล้วก็พี่สัมพันธ์แล้วก็คุณพี่พี่อะไรนะครับพี่ยกนะฮะมาจากอุทัยด้วยมาจากลำลูกกาด้วยเออพี่ผู้ชายพูดเลยหน่อยนะครับ นี่นี่นี่กน,นี้พูดหน่อยครับพูดหน่อยเสื้อสีสวยมากเราใช้อสิสุเหมือนกันเออพี่ใช้อิสุเหมือนกันจริงๆก็<ส>เลยแบบเราใช้แล้วนะอ่ะนะเออมันเป็นรถที่ใช้งานสะดวกโดยเฉพาะเรื่องเรื่องของเกียร์ที่มันเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะไม่เหมือนใครก็คือมันใช้งานได้เป็นเลือกมาเป็นแบบแมนวนวลได้โดยการใช้งานอย่างสะดวกมากๆผมใช้งานจริงนะก็คือขึ้นเขาลงเขาอะไรพวกนี้ผมพี่ใช้เป็นรุ่นไหนครับ มใช้เป็นรุ่นดีแม็กโพสไปหน่อยดีแม็กเครื่องสองพันห้าแต่ตัวนี้มันเป็นปีสิบสองนะก็ยิงใช้มาก็ไม่เคยงองแงของพี่ยังดูใหม่อยู่เลยครับมีแต่คนขับงองแงจะซื้อใหม่คนขับเห็นรถใหม่อยากได้ใหม่ด้วยวันนี้เลิกดีนะแปลวเลิกดีนะคือคืฝนลงเป็นแล้วเลิกเย็นฝากหน่อยไหมครับฝากอะไรหน่อยครับก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกของน้าแปะนะแฟนขับน้าแปะ นะครับก็เห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นของจริงคือจองแล้วได้รับรถตามที่ได้กำหนดนัดหมายกันนะครับอาจจะมีราช้าบ้างน,นิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่เกินกว่าที่เราจะเ,าเ,าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าคิวมันเยอะก็เป็นรถที่ได้ความนิยมอยตอนนี้ในตลาดมันก็เป็นเบอร์หนึ่งไปแล้วอะ่ะเพราะนั้นเนี่ยก็ก็ ยังไงก็ต้องเชื่อมั่นนแป๊ะนะครับใครอยากได้รถอีซูซุโดยเฉพาะรุ่นวิวเอสนะครับมีมีบริการให้ทุกรุ่นทุกรุ่นครับทุกรุ่นกระบะก็ขายนะครับกระบะก็ขายเพราะเพื่อนสมาชิกชอบเซล์อีกอย่างก็คือการติดตามงานเนี่ยมันง่ายนะครับนแป๊ะก็พยายามมาตอบกับทุกคําถามของเพื่อนเื่อนมันง่ายนะครับที่เราจะรู้อนาคตว่าเราจะได้รถเมื่อไหร่ จะทําอะไรพแป๊ะจะติดตามงานให้ตลอดครับกลัวเพื่อนสมาชิกรอด้วยถ้าเป็นงานที่สบายใจเพราะว่าพี่แป๊ะก,ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะเนอะพอๆกันคือความน่าเชื่อถือใน,ในตลาดในเรื่องนี้นเรื่องสำคัญรเรื่องเครดิตคนขายนี่แหละนะครับว่าจะมีความเก่าแค่ไหนในการทำงานคือ <_ d ata> อายุนี่แหละมันจะเป็นตัววัดว่าการผ่านงานมาแบบไหนขนาดไหนความคล่องตัวในการบริการ ลูกค้าเนี่ยเชื่อเลยนะครับว่ากราแป๊ะทำได้หมดเท่าที่ได้รับปากนะครับไม่ในโมะนะไม่ในโม้ไม่ได้มไม่ได,ไได้ไม่ได้ก็ได้ไรไม่ได้อวยนะอ่ะ<ร>าอนี่เรื่องจริงเรื่องจริงเอี่เล, <laughs> เลยเลย <laughs> งยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับวันนี้น้แป๊ะขอบคุณมากนะได้ดีใจแล้วก็ได้ดีใจมากๆแล้วก็ได้มาพบกับครอบครัวของพี่ทุกท่านแล้วก็ได้ โอกาสได้มารับใช้ส่งม,มอบความสุขส่งม,ม,มอบรถดีสามพันสี่คูซองสีส่ขาวมุกค,คันนี้ให้รู้สึกดีนะฮะยังไงพี่ก็มีอะไรโทรหาหน้าแปได้ตลอดอหลังการขายโทรได้ตลอดเพราะว่าถ้าไม่ตอบเด็กก็ตอบครับหรือโทรไปก็รับนอกจากติดปล่อยรถติดลูกค้ากันนั่นเองยังไงไล์นี้นะแป๊ฝากไว้หน่อยนะครับมีคนเยอะไหมดูเยอะไหมโอ้ยยังไงสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวกลับไปตอบอีกทีนะฮะ ฝากไลฟ์นี้ไ้หน่อยฝากครอบครัวของพี่รวงทองคุณสัมพันธ์ไว้ด้วยมีโอกาสถ้าเข้าไปในเมืองนะฮะฟาร์มมิวเอ็ยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ดีใจได้ไงวันนี้ไลฟ์นี้ใช่ฮะฟาร์มบิวเอ็กนับอีสุนะฮะยังไงฝากไลฟ์นี้ไว้ไวในอ้อมกอดด้วยนะครับ <c oughs> แล้วมีอะไรก็ทักหาแ้แบ้ได้ตลอดคงม,มีโอกาสเดี๋ยวปีอีกสอ,สอท่านนะฮะเพื่อสมาชิกมารับรถตอนบ่ายที่ฟาร์ม ในรายนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ